เคยไปเรียนคอร์สอื่นนะคะเรียนยาวๆเลยยังไม่เท่ากับโค้ชวัดที่แบบอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดนี่แบบโอ้ยอะไรจะคุ้มขนาดนี้คุ้มเวอร์จริงๆเลยเออ
ครับ ผมว่าจริง พอเรียนปุ๊บได้เครื่องมือได้อะไรเยอะแยะเลยเนาะก็คือ
ได้ ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนกละรินทร์สวัสดิ์กุลวัฒน์ค่ะ
พี่ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
อ๋อเป็นคนอยู่ในวงการอสังหาอยู่แล้วเนาะ
อยู่ในวงการใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ทำไมถึงอยากเรียนคอร์สสำหรับบริษัทสร้างบริษัทอสังหาครับ
เราจะได้รู้ไงคะเวลาเราคุยกับ Developer ใช่ไหมคะเราจะได้รู้ว่าอ๋อเขามองหาบ้านแบบไหนเอ้ยมองหา
อ๋อ อืม
เออที่ดินแบบไหนใช่ไหมคะอ่ะเขาคิด
อ๋อ
feas เขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเอ้ยที่ดินเรามัน
อ๋อ
feas ไหมอ่า
อ๋อ การเพิ่มเพิ่มมูลค่าให้กับอาชีพเราเนาะ
อืมใช่แล้วเราเนี่ยเป็นด่านแรกเลยที่จะเห็นที่ดินใช่ไหมคะ
อ่าใช
เราก็แอบคิดเล็กๆเหมือนกันว่าเอ้ยมันมีโอกาสไปต่อไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
่ อ่า โอเคเอาไปเสนอนายทุนได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพอมาลงเรียนกับโค้ชวัดแล้วเป็นยังไงบ้างครับสองวัน
โอ้โห เคยไปเรียนคอร์สอื่นนะคะเรียนยาวๆเลยยังไม่เท่ากับโค้ชวัดที่แบบอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดนี่แบบโอ้ยอะไรจะคุ้มขนาดนี้คุ้มเวอร์จริงๆเลยเออ
ครับ ผมว่าจริง พอเรียนปุ๊บได้เครื่องมือได้อะไรเยอะแยะเลยเนาะก็คือ
ได้ ได้
แล้วสำหรับคนที่อยากเรียนหรือยังไม่ตัดสินใจเรียนนำเขายังไงดี
โอ้พี่จะบอกว่าคอร์สนี้มันแบบ มันคุ้มอ่ะให้ให้เยอะไปไหนก็ไม่รู้ทำไมต้องให้เยอะขนาดนี้แบบโอ้โหให้เครื่องมือแบบแล้วก็สอนได้แบบตอนแรกเห็นโค้ชวัดแล้วเออ
ครับ
เฉยๆนะแต่พอเรียนแล้วอ๋ออู้แบบเอออ้าวแบบอู้
อ่า เออ ว้า
อู้แบบเออแบบชอบค่ะคอร์สนี้ชอบมาก
ว อืม ครับผม
แล้วก็ ของที่ให้แล้วก็วิธีสอนอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ
มัน มันเอาไปใช้ได้จริง
อืมใช้ได้จริงทำตามได้เลยเนาะ
ค่ะใช้ได้จริงทำตามได้เลยมีเวิร์กช็อปอีกขนาดนี้เวลาน้อยก็พยายามแบบทุกนาทีแบบ ปวดเข้าห้องน้ำยังไม่กล้าเข้าเลยกลัวพลาด
รวมว่า
เออใช่
ครับผม
ค่ะค่ะดีค่ะคอร์สนี้ดีอืม
ครับผม อืมครับผมยังไงต้องขอขอบคุณพี่นกมากนะครับที่เสียสละมาเรียนกับทางสถาบันแล้วก็มาให้สัมภาษณ์ด้วยเนาะขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ